ใครที่กำลังมองหานะคะ ที่เที่ยวใหม่ๆนะคะ กึ่งธรรมชาตินะคะ กึ่งสวนนะคะ แวะมาสัมผัสฟาร์มอินทผลัมกลางธรรมชาติที่สมศิริเดชฟาร์มนะคะอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ ที่นี่นะคะปลูกอินทผลัมสายพันธุ์พรีเมียมจากอียิปต์นะคะ หวานฉ่ำสดจากต้นพร้อมคาเฟ่สุดชิคนะคะ กาแฟกลิ่นหอมกรุ่นให้ได้ลองนะคะ นี่บรรยากาศสงบวิวสวยนะคะอันนี้ก็คือต้นอินทผลัมนะคะ
นู่นฝั่งนู้นดูมือพ่อ เห็นไหม
เขาห่อไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนคะสวนแบบกว้างไกลมากๆเลยนะคะ
เออ
นี่
เอาหมดแล้วเหรอ
มาสวนก็ไม่ลืมนะคะ ชิมอินทผลัมปั่นนะคะ ทุกคนนี่กับ
ยังไปไกลๆเปล่า
อันนี้ของน้องอังเปานะคะ ก็จะสั่งสตรอเบอรี่สมูทตี้ปั่นนะคะ เดี๋ยวจะชิมนี้นะคะ อินทผลัมปั่นให้ดูก่อน
เออลงไปอย่าลงไปพอแล้ว จะตกน้ำ ไปไกลๆนู่น
อร่อยมากทุกคนหวานธรรมชาตินะคะ ไม่
เออ
ต้องใส่น้ำตาลอะไรเลยมันหวานอินทผลัมแล้วนะคะ
มีแรงแค่นั้นเหรอ ยังไปอีก
อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ
มีแรงแค่นั้นเหรอ เออ
สตรอเบอรี่ก็ เปรี้ยวสตรอเบอรี่
เบาๆเบาๆ
หวานๆอร่อยนะคะก็แล้วแต่คนชอบแต่คนนี้ชอบโอเคเลยอินทผลัมปั่นอร่อยมากเลย อินทผลัมนี่
บรรยากาศทุกคนบรรยากาศเงียบสงบนะคะ วิวสวยถ่ายรูปปังนะคะ เหมาะกันทั้งครอบครัวนะคะ สายคาเฟ่นะคะ เที่ยวฟาร์มชิมของอร่อย สูดอากาศดีๆนะคะ ได้ครบในที่เดียวนะคะ พิกัดใกล้เมืองเลยนะคะ แวะมาแล้วจะติดใจนะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือต้นอินทผลัม
ดูนะคะ เป็นช่อนู่น เยอะมากๆ พี่เปาอย่าวนแม่
แม่ลูกอะไรอ่ะ
อินทผลัมนี่แหละ
อินทผลัมไงลูกดู ทุกคนดูนะคะเนี่ย ดูเป็นสวนเป็นช่ออย่างนี้เลย
เดินไป
สวยมากๆ นี่นะคะ ทุกคนคุณลูกกับคุณพ่อเขาก็มาชมสวน โอ้ยสวยสุดๆฮะ
ต้องเอาบันไดขึ้นไปนี่หว่า ต้องเอาบันไดขึ้นไปห่อ
มันใช่ไง
ตรงนั้นไง
ต้องเอาบันไดขึ้นไปห่อทุกคนดู
ตรงนั้นไงบันไดอ่ะ
นี่
อ๋อก็กันแมลง
ไปเลย
เอาบันไดขึ้นไปห่อ
ไปชมกัน
ห่อเสร็จแล้วมันก็จะเหลือง
สวยมาก
ใช่จะสุด
ๆยังไม่เหลืองมันยังเขียวอยู่แต่เขาห่อกันมาเลยพี่เปาอย่าไป เตะเขานะ
อย่าไปจับนะเปาห้ามจับดูเฉย นี่เขายังไม่ได้ใส่ด้ามเสียง
ไม่ได้ตัดหญ้า
ทำเป็นแถวเป็นแถวไป
สวยจัง กว้างมากเลยนะเว้ย
กว่าจะตูน
เดี๋ยว
<laughs> ต้องตัดเห็นไหมต้องตัดกิ่งตัดใบ แล้วนี่คือสวนอะไร
ผาลำ
อินทผลัมด
คือวัยอูนุบาล
นี่อันนี้โตแล้วใบโตแล้วจะปลูกลงดิน ดูหนูไว้อนุบาลจะปลูกใส่กระถางสีดำใช่ไหม นี่ ไว้อนุบาล
อันนี้วัยอะไร
อันนั้นไว้ทารกพี่อังเปาไว้ไหน เป็นพี่หรือยัง พี่ปอไหน
ป.2
ป.2แล้วขึ้นป.2แล้ว
บ๊ายบาย
บายบาย
ฮัลโหล ไป